ต่อครับโอ้โหโอ้โหพี่โอ้โอ้ โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เห็นการแต่งตัวแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเราเตรียมการรับมือกับความร้อนนะครับได้ดีแล้วนะแม้ว่าจะยังร้อนอยู่นะจากการที่เราสะสม superheat จาก part ที่แล้วแต่ก็ลุยกันได้นะเรามีของในการจับบอสแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปออกล่าบอสกันดีกว่าแต่วันนี้เราจะออกไปจับนะครับเราไม่ได้ล่ามาฆ่าหรือเอาเนื้ออะไรมันโอเคเราจะกลับไป area เดิมก่อนดีกว่าที่เรามานะเผื่อตรงนั้นเนี่ยอาจจะยังมีเพราะว่าเราเจอถึงสองตัวในบริเวณนั้น กลับไปกันเลย last location ครับ พร้อมวันนี้ค่อนข้างพร้อมมาก เอาละวาร์ปมาแล้วเรียบร้อย เราเจอมันมุมนี้ใช่ไหมอ่าแต่ว่า เอ็น พี ซี มาขวางจะไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนอ๋อยังมีที่ให้เดินโอ้กิก้านี้กัดโครงสร้างบ้าน เอ็น พี ซี พังเลยนี่หว่าปั๊บโอ้โหวาบเข้าไปวาบเข้าไปโอ้โหมันต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ดิวะโอ้เอ้ยอะไรขออนุญาตเขตยังสร้างบ้านอ่ะเออเที่ยวปิดเขาบ้านคนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำรามปล่อยนี่ลูกพลังใส่แม่งเลยมามาโอ้โหดูสร้างปิดเลยกวนส้นตีนมาก เรียบร้อยโดนกีก้ากูเคลียร์ด้านบนนี่โจมตีถึงบอกว่าถึงอยู่ถึงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดแม่งให้หมดก่อนตรงนี้กระโดดได้ไหมเนี่ย เสียดายกีก้ากระโดดไม่ได้ว่ะถ้ากระโดดได้นี่มัน วิตี protection หินแตกกระจายเลยว่ะเอามามันแล้วมันแล้วไม่ต้องจับบอสกูก็ใส่ใจวัยรุ่นแล้ว อยากจะถล่มฐานมันมานานแล้วถล่มไม่ได้สักทีเจอกีก้าเข้าไปรู้เรื่องครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวออกด้านนู้นหน่อย มุมที่เรายังไม่เคยไปนะครับ ไปเดินไป ยาวไปยาวไปยาวไป ทางฝั่งนู้นกำลังจะสร้างครับโดนพังปุ๊บสร้างใหม่อะไรอะไรเรียบร้อยเคลียร์เจอมันกูเคลียร์หมดเลยทีนี้ วิ่งต่อวิ่งต่อ แต่ว่าบอสอาจจะหานานนิดนึงนะครับเพราะมันจะไม่ได้เกิดเยอะหรอก area ละตัวสองตัว แต่สุ่มเอานะไม่รู้จะเกิดตรงไหนบ้างเอากินไป มีหรือเปล่าเขตนี้ เขตนี้น่าจะไม่มีนะเดี๋ยวขอกล้องด้วย ไม่มีจริงด้วยมีแต่บอสที่จับไม่ได้ครับต้องฆ่าอย่างเดียวคือตัวนี้ คำรามก่อนเอามาถ้าคำรามนี่เลือดก็ลงไปหลายแสนแล้วเนี่ยโอ้โห สะเก็ดครั้งละแสนว่ะได้อยู่เนี่ยกัดซ้ำไปอีกเออ กัดซ้ำไปมันตาย โอ้ยนั่นเจ้าถิ่นว่ะ ขึ้นไปยืนข้างบนทำเป็นเท่คอยาว เดี๋ยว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 ขอหน่อยขอสอยสักทีอะมีปืนอยู่พอดีเดี๋ยวดีดเข้าที่หัวมันเลยปุ๊บเข้าไปมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วพี่น้อง เรียกสเก็ตโอ้โหตายเข้าไปถึงครับ ยังไม่ทันได้ถึงสเก็ตนะตายก่อน ข้างบนนกน้ำแข็ง หาบอสหาบอสหาบอส จะได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันต่อ อันนี้ซอกนี้ด้านล่างนี้จะมีถ้ำนะครับ ใครอยากจะได้ artifact ลงไปได้ artifact ใช้ตีบอส เอาแล้วในแบบนี้น่าจะมี artifact แค่สามอัน อ่ะไล่กินไล่กินไล่กิน โอ้โหน่าจะหาไม่ได้มั้งเนี่ย มาตั้งนานแล้วไม่เจอสักตัวหนึ่งอ่ะลองกระแทกดูได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เจ็บครับเอ้ยนี่นี่นี่เอาตายแล้วว่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทัน อ๋อมันเป็นระดับ Celestial Celestial Ferox เท่อยู่แต่ว่าเราจับมันไม่ได้อยู่ดีครับ เดี๋ยวขอดูของแป๊บเมื่อกี้ ของนี่ไงดีดมาแล้วนะค่อนข้างหลายอย่าง ส่วนตัวนี้จะได้เป็นหนัง Celestial แต่ก็ไม่แน่ใจผมอ่านชื่อไม่ทันไง แต่คาดว่าน่าจะเป็น Celestial Ferox ก็แหละเพราะว่าตัวเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเป็นพวก Celestial เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ นี่ตัวที่กูผ่านไปเมื่อกี้มันมาสร้างอีกแล้วเหรอนี่เราวนกลับมาที่เดิมเนี่ยเอ้าทำลายต่อทำลายต่อนูนูนูฝูงใหญ่เลยครับฝูงใหญ่จะเข้าบวกจะเข้าบวกกระเด็นไปน้องกระเด็นไป เรียบร้อย ไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมาด้านนี้ดีกว่าด้านนู้นไม่มีอะไรเลย บอสก็ไม่มี วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวดูฝั่งนี้อาจจะมีก็ได้นะครับเอาไปตามลุ่มน้ำดีกว่า เดี๋ยวลุ่มน้ำแล้วก็ออกไปสู่ด้านนอก มีไหมตรงนี้ วิ่งไปวิ่งมากลับมาบ้านกูแล้วนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วนะครับ ยังไงครับเนี่ย งั้นต้องออกทางนี้อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง บอกแล้วมันหายากไอ้พวกตัวบอสเนี่ย
A few moments later.
เฮ้ยดูว่าด้านหน้าผมเจอตัวประหลาดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะ โดโดเล็กเอ้าทำไมมันหยุดสภาพเนี่ย มันตีกับ mod Primal Fear แล้วกลายเป็นพิการเปล่าวะ <laughs> ชัวร์เลยว่ะ โอ้ยมาเจอสภาพพิการอย่างนี้ก็แย่ดิกัดเลยแล้วกันอ่ะ จัดไป โอ้โหถือว่าเป็นการเก็บ energy มาก่อนแล้วกันคือมันพิการอยู่นะครับ มันไม่ได้ว่ะอย่างนี้ ยังไงดีวะแล้วก็บอสตัวอื่นก็หาไม่เจอด้วย โอ้โถเอ้ยตัวที่เจอก็ดันพิการนั่นโดดลงมาจากไหนเนี่ยไอ้ตุ่นใช่ป่ะตอนนั้นซอมบี้โลแรต เฮ้ยอย่างนี้มันก็ ไม่ต้องกินน้ำผึ้งเลยดิ เออพวกพวกซอมบี้นี่กินหัวสมองหมดเอาจับตัวนี้ก่อน บอสนี่ยังจับไม่ได้เพราะมันหาไม่เจอจริงๆครับผมวนมาเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนยิงครับ ขึ้นมาแล้วอ่าขึ้นมาทีละหมื่น ได้โยจัดไปสามดอกสลบครับผม ใส่มันสมองกันเลยอยากได้มากตัวนี้มันกิ้งได้กิ้งมัน เปลี่ยนแผนนิดนึง ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะหาบอสได้เราก็ต้องเอาตัวอื่นมาเล่นครับระหว่างรอเดี๋ยวกลับไปเอาที่ขี่ก่อนดีกว่าแล้วกีก้ากลับไปด้วยเลยนะครับผม กลับบ้าน ข้างหน้านู้นอาเจนหรือเปล่าน่าจะเป็นอาเจน เอาละมาแล้วนะครับที่ขี่ต้องคลามในโต๊ะของพักนาเซียแน่นอน ไม่รู้ว่าอุปกรณ์จะพอหรือเปล่าโลแลตเดี๋ยวลองพิมพ์ดู โลแลตคือตัวนี้อ่าอุปกรณ์พอแต่ว่า engram ยังไม่ได้เรียนรู้ เรียนรู้มา มีแบบไม่แตกด้วยนะไม่แตกนี่แหละน่าจะเป็นของพรรคนาเซีย ชัวร์ อ่าจัดไปครับ แตกได้เปล่าอันนี้อันนี้ไม่แตกเอออันนี้แหละใช่ เรียบร้อยแล้วกลับนะร้าน location กันเลย โอเคมาถึงแล้วครับได้ยังได้แล้วด้วยแจ๋ว เลยใส่อุปกรณ์ได้กิ้งได้ อันนี้ก็เลือดมาก็โอ้โหสามหมื่นห้าอยู่แล้วเยอะอยู่ เดี๋ยวยังไม่ต้องอัพครับผม นี่มันกิ้งได้กี่คนวะเนี่ยที่นั่งมีเต็มเลยน่าจะได้หลายคนอยู่นะ คลิกขวาเป็นการกิ้งใช่ไหมโอ้โห ปั่นได้ปั่นได้โอ้ยอุ้ยปิวอุ้ย damage แรงอยู่นะ damage แรงอยู่ครับ เมื่อกี้ชนคาโน่นี่คอรับกระจายเลยครับทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหซูมได้ด้วย เดี๋ยวเราต้องปิดกล้องก่อนถ้าเราไม่ปิดกล้องแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องซูมฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันตายมีคาโน่คาโน่ที่โดนกูชนเมื่อกี้มาแล้วเอาเด้เอาเด้เดินโขกเดินโขกปั่นใส่โอ้ปั่นใส่ได้แป๊บเดียวว่ะเฮ้ยทำไมอึดจังนี่ตอนแรกเลือดมึงเหลือน้อยแล้วไม่ใช่เหรออือหือยังทนมาได้นะอ่ะเติม damage ไปก่อนครับทีนี้กิ้งเลยยาวไปกิ้งได้นานไหมเนี่ยอาจต้องใช้ stamina เยอะหรือเปล่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันปั่นครับอู้เรียบร้อยสุดยอดแล้วถ้าเติม damage บวก speed จะเป็นไงโอ้โหปั่นทีเล็กตายครับโอ้โห แรงว่ะแรงว่ะอ๋อไม่ได้เวลนี่ว่ะ โอ้ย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 ปั่นหนีแล้วปั่นหนีแล้วปั่นหนีแล้วเร็วเฮ้ยเฮ้ยไปดิโอ้โห โคตรแรง ปั่นไม่ได้เวลว่ะทุกคน มันต้องเป็นการใช้ท่าโจมตีธรรมดาถึงมันจะได้เวลเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเออโคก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 ต้องเอาเลือดแล้วทีนี้โอ้โหเมื่อกี้แทบสู้ไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยยังตามมาอู้หนีหนีหนีตายเลยโดนไฟ step นี้ เร็ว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 มันไวว่ะมันไว มันไวเราต้องรีบไปครับรีบไปรีบไป ข้างหน้าเบรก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 แล้วโขกอืม ต้องเติมเลือดโดยการฆ่ามาแล้วโอ้ตัวใหญ่อย่างเนี้ยตัวตุ่นเนี้ยขี่ได้แน่นอนเลยเนี่ย ชัวร์มั่นใจครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง ขอเวลก่อน มานี่ตรงนี้ก่อน คือมันต้องตีธรรมดาด้วยโอ้ยมันยังมันยังมาอยู่เอ้ยเร็ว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 เอ้ยเอ้ยหลบกูเร็ว ปั่นก่อนปั่นก่อน เกลียด wyvern มากเลยว่ะแม่งตามกูมาอยู่ได้ เลือดมันยังไม่เต็มแล้วมันโดนไฟแล้วมันจะหนักนะครับ เอาละอยู่นี่ก่อนผมว่ามันยังมาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ Reaper Reaper มาอีก แต่ Reaper นะพอไหวอยู่นั่นยังมายิงด้วยก็มาดิครับ มาดิมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่โดนว่ะสูงว่ะ โอ้โดน Reaper ช้าอีก โอ้ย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 เอาดิ wyvern ตายแล้วครับ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่โดน Reaper ปั่นใส่ได้ไหมปั่นใส่โอ้ยหนักหนักนอนดอ ยอดเลยว่ะ ปั่นแบบโคตรแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เอาละสบายแล้วทีนี้เลือดเต็มแล้วนะทุกคนทีนี้จัด damage ไปอีก เสือมามาทำไมวิ่งมาทำไม กลับไปดูตัวตุนต่อเออแล้วก็เดี๋ยวข้างบนนี้ขอขึ้นไปแป๊บหนึ่ง จะไปฟาร์มเลเวลจะเพิ่ม speed หน่อยปีนได้ป่ะเนี่ย โอ้โหปีนไม่ขึ้นว่ะ ขึ้นไม่ได้อะมันขึ้นที่สูงไม่ได้ครับ มันติดถ้าเป็นบางตัวมันจะปีนได้อ่านี่ตัวนี้ก็ได้เวลกับตัวนี้ก็ได้ มาแล้วโขหัวโอเคอย่าบอกนะเวลกูตัน ยังได้อยู่เนี่ย ตัวตุนใหญ่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ ยังอยู่ไหม อ๋อดำดินไปแล้วนี่หว่ามันก็ไม่ใช่โพลิเจียสนี่หว่าเฮ้ย ทำไมมันตัวใหญ่จังวะมากิ้งชนแม่งเลยมาไม่ตายด้วยครับไพมอลครับโขหัว โขหัวใส่ มามามาอีกทีเดียว อีกทีเดียวอีกทีเดียวเร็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 วตีไม่โดน โอ้ยตีไม่โดนว่ะ ถ้าตีโดนมันตายแล้วเนี่ย เร็ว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 ไม่โดนเออปั่นออกมาเลยเสียเวลาครับไปดีกว่าด้านนอกดีกว่าเออชนชนช้าง <laughs> ช้างตายเลยเอายังตามยังตาม มันยังตามอยู่แต่ว่าตีไม่ได้มันอยู่สูงเกินกิ้งไปกิ้งไปนั่นไงเจอบอสแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบอสนะครับ เอาแล้วก็ <laughs> กูเจอไอ้นี่ของกูแล้วเวโรนาซอร์ว่ะ โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจหาแต่เสือกเจอว่ะ แจ๋วเลยเด้เดี๋ยวพามกลับบ้าน อันนี้ฆ่าก่อนได้เวลแล้วได้เติม speed สักทีนึงโคตรเบื่อเลยช้าๆอย่างนี้ รำคาญมากอ่ะจัดไป บอสอะไรวะเนี่ย The Third Type นะครับอุ้ยเลือดตั้งสามสิบเก้าล้าน มันบอสพังนาเซียหรือยังไงไม่แน่ใจครับแต่ว่าต้องเจอกับหนอนแล้วเลยครับเพราะว่าหนอนนี่ damage แรงที่สุดในบ้านเอาไป เดี๋ยว warp เวโรนาซอร์กลับบ้านก่อนนะครับผม ไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวเราจะกลับมาใน step last location เสียดายเป็นบอสที่จับไม่ได้ เอาละครับมาถึงนะครับตอนนี้อ่าจอด แรดนะครับตัวตุ่นไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ที่เหลือให้มันหลีกไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะสั่งยากเว้ยเดี๋ยวสั่งแล้วไอ้หนอนอะไรพวกนี้วุ่นวายอีก เอาไอ้หนอนไปเลยก็ได้ไม่ต้องสั่งให้มันอยู่นั่นแหละอ่ะขึ้นหนอนก่อน ไปเลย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 จริงๆตรงนั้นมันอยู่ไม่ไกลไม่ใช่เหรอวะ แต่ว่ากลัวจะใช้เวลาเดินทางนานอ่ะ หลบมาตรงนี้ละกัน ใช้รีโมทได้แหละชัวร์สุดละ last location ไป น่าจะพอฆ่าได้นะครับ เพราะว่า damage น่าจะครั้งละ สามถึงสี่ ล้านแต่ไม่รู้ว่ามันตีกลับมาโดนคนขี่หรือเปล่า ถ้าโดนคนขี่ก็เท่ากับว่าเราจะตายด้วยแต่ก็ต้องลองดูแต่อยู่สูงขนาดนี้ไม่น่าโดนโฉกเข้าไปมาโอ้โอ้ยโอ้อุ้ยอุ้ยสมุนมีวิญญาณบอสมีโอ้โหแรงว่ะแรงว่ะแต่ว่าน่าจะได้ครับคิดว่านะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดว่ะโอ้โหโอ้ยเร็วเร็วกว่านั้นเลือดเราตอนนี้ครึ่งแล้วครับอู้เรียบร้อยตาย นี่ไงได้ element มาแล้ว อ๋อคือ step คือเราต้องวาง พวกอุปกรณ์ที่จะทำให้บอสเกิดไปก่อนแล้วก็มาฆ่าบอสเพื่อเก็บ element ครับ แต่บอสถือว่าโหดพอสมควรนะครับผม โหดมากโหดมากเพราะว่าเมื่อกี้เกือบตายถ้าเลือดเราน้อยนี่เราสู้ไม่ได้แน่ แต่ยังดีว่าไอ้ตัวนี้ยังเดี่ยวๆกับบอสได้ว่ะโคตรอลังเว้ย ไม่น่าเชื่อไม่คิดเลยว่าหนอนมันจะโหดขนาดนี้นะเนี่ย ปกติผมไม่เคยใช้มันมาบวกกับใครเท่าไหร่ สุดยอดเป็นตัวที่ต้องมีครับโคตรโกงครับหนอนตัวนี้ถ้ามีสองนี่รับรองชนะสบาย ถ้าเป็นบอสที่ให้ element นี่น่าจะหาไอ้ตัวมันง่ายอยู่เพราะว่ามันมีเลือดบอกโอ้ยจรวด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 ถอยออกมาก่อน หลบให้ห่างนะครับจรวดเอาไว้ ข้างหน้ามีสักตัวไหมเนี่ยเอ้ยอินโดมินัสเล็กก็มา มาไงวะเนี่ยโอ้ยเป็น primeval แล้วจับได้ด้วยค่าสลบโอ้แต่ว่าเป็นล้านเลยว่ะ ค่าสลบเป็นล้านนี่เอาตัวอะไรดีวะ ไอ้ม้าน่าจะดีกว่า โอเควันนี้ได้บอสนะตามที่สมปรารถนาแล้วที่เราต้องการ กลับไปบ้านไปเอาม้ามาก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใน step last location เราต้องเอาม้ามาดีดกระโหลกมันนะครับม้ายูนิคอร์น อ่าไม่รู้จะทน damage มันได้บอกว่าวะเนี่ย แต่ถ้าให้ผมลงไปยิงนี่เป็นอะไรที่โง่มาก <laughs> กูคงไม่โง่ขนาดนั้น ม้าอยู่ไหนม้าอยู่นี่เอาละเดี๋ยวดูเลือดก่อน เลือดเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนป่ะไม่ใช่ดิหนึ่งแสนแปดหมื่นไหวเหรอ กูว่าไม่ไหว <laughs> step นี้ต้องเป็นงูแล้วแหละ เดี๋ยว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 ไปเอางูดีกว่า งูจอดอยู่ไหนวะ หางูแป๊บกว่าจะหาสัตว์แต่ละตัวในบ้านเจอนี่โคตรนาน งูงูงูนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้วันนั้นที่มันวิ่งกันมา วิ่งมาสกไกลเลย เอางูเพื่อความชัวร์เพราะว่าไอ้ม้ามันเพิ่มเลือดแล้วเลือดมันไม่ค่อยขึ้น นะครับนี่งูยังได้เยอะเนี่ย เอ่อตัวเมื่อกี้เลือดมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่ น่าจะเติม damage ได้อีกอ่าแล้วก็เลือดเพิ่มอีกได้แทงได้เลือดไปน่าจะสี่ล้านนะครับ สามหมื่นหกพัน หูยเยอะสุดในบ้านแล้วเนี่ย ตัวอื่นส่วนใหญ่เลือดจะอยู่ประมาณสองล้านห้า กลับไปร้าน location นะครับ กินอาหารรอ มาแล้วเรียบร้อยครับผม ไหนไหนอยู่ด้านนู้นมาโอเคพร้อมลุยจัดพิษไป โดนเปล่าวะน่าจะไม่โดนเดี๋ยวดูคัดสลบก่อนไม่ขึ้นครับ อาจัดไปอีกบีขึ้นมาพันกว่าๆไม่รู้โดนตัวอะไรมาเดี๋ยวต้องรีบยิงเพราะว่าน่าจะลงไวอยู่คัดสลบมันครับ ไปโดนแล้วโดนแล้วห้าหมื่น รอบละห้าหมื่นอุ้ยได้อยู่ได้อยู่แทงไหวเปล่าแทงไหวอยู่แต่เลือดมันลงเรื่อยๆเพราะมันมี skill นะครับ ลูกฟันต่อให้เรามีสี่ห้าล้านเราก็โอ๊ยตาย เอาโหย แรงเกินว่ะไม่ได้ดูเลือดมัน ดูแต่ค่าสลบโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ งู damage แรงเกินเอาแล้วก็ด้านหน้ามีลิงอีกตัวหนึ่ง เจ็ดแสนสี่หมื่น โอ้โหมันต้องใช้ม้าอยู่ดีเอาละทุกคนเป็นไงเป็นกันนะครับต้องเอาม้ากลับมาลองแล้วครับเสียดายไม่ได้อินโดเมนัสเล็กแต่ไม่เป็นไรเรารู้จุดเกิดของมันแล้วนะครับมาลองมาลองอุ้ยรอบละหกหมื่นเอาอยู่เอาอยู่โอ้ยแต่โอ้ โอ้โห แรงยังพี่ รีเลือดรีเลือดรีเลือดเดี๋ยวเลือดไม่รีเอารีเลือดแล้วค่อยลุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยค่าสลบมันรีไวมากโอ้โอ้อุ้ยไม่ไหวว่ะ คือเราทำค่าสลบมันได้อยู่แต่ค่าสลบมันแบบ ลดไวมาก ลดไวพอๆกับเลือดเราเลยหรือเปล่าเอาจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้ครับพอได้พอได้พอได้โอ้โอ้ ถอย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  โดนทีสามสี่ทีก็ถอยแต่ค่าสลบมันขึ้นมาหกแสนแล้วครับ หกแสนแล้วหกแสนแล้วเดี๋ยวรอเลือดรีรอเลือดรี นี่ถ้าไม่มีไอ้ตัวไวเวิร์นนี่ง่ายกว่านี้นะ เอาละเลือดรีแล้วเลือดรีแล้วต่อ ต่อครับโอ้โหโอ้โหพี่โอ้โอ้ยเอ้ย โอ้ยเกือบโอ้ย ไอ้บ้าโอ้โห wyvern wyvern มึงบ้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอ้ยกระโดดจะโขกหัวใส่มันตั้งหน่อย wyvern นะผมเอาอยู่ แต่ประเด็นคือไอ้ลิงนี่เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โอ้โอ้ถอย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  โดนไฟนี่หนักนะครับ แล้วแม่งบินโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อลิงมานี่ก่อน ล่อลิงมาจุดที่ไม่มีฝูงชนก่อนลิงวิ่งไวมากครับบอกเลย มาเลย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 ตรงนี้เลย ค่าสลบล้านสามแล้วเตะต่อเร็วเตะต่อเราทำได้ทีละประมาณห้าหมื่นนะครับเร็วอีกสองทีท่วงเรียบร้อยโห เกือบไม่รอดอืเกือบไป อันนี้น่าจะใส่แล้วน่าจะจับได้เลยครับนอนนอน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยเตะนอนทีเดียวสลบป๊าบเอาให้ลอย ดีดไปก่อน นี่อยากจะฆ่าบอสที่ว่ามันอยู่ใน arena มันจะโหดกว่านี้ ทางเดียวคือกองทัพหนอนอย่างเดียวนะครับ ไอ้พวก Primeval นี่น่าจะไม่โหดเท่าไหร่หรอก มาจับกันเลยครับได้แล้วหนึ่งตัวตอนแรกจะเอากีก้าบโด ดันไปเอ้ยไม่ใช่กีก้าดิอินโดมินัสเล็กดันไปฆ่าซะละขี่ได้เลยเว้ยเอาดีดีดีเดี๋ยว warp นี้กลับไปก่อน นะครับผม เดี๋ยวลองดูพลังนิดนึงเดี๋ยวค่อยเล่น part หน้านะตัวนี้เพราะว่า part นี้กินเวลามานานแล้ว เอาไปกลับไปกลับไป ขี่ลิงต่อเอาลิงลิงลิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปขี่ไม่ได้วะเนี่ย ขี่ยากขี่เย็นเอาต่อยเฮ้ยเฮ้ยล็อกเด็กล็อกเด็กมาโดน มีท่าเหวียง มีท่าชกลงพื้นโดยการกด C ครับ กด X มีเปล่า X ไม่มี Control ไม่มี Space ไม่มี อ๋อลิงตัวนี้เป็นลิงที่ทุบหินไม่ได้ครับ เลือดเดิมๆสองล้านเจ็ดแสน กับห้าร้อยใช่ป่าวะ น่าจะใช่แหละเดี๋ยวลองอัพอีกอ๋อเลือดมันแค่ประมาณสองแสนนะครับอัพไปตอนนี้ก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน อาจัดไปดูตอนนี้เป็นสามล้านหกแน่นอน แล้วก็ damage เดิมๆ แปดพันสองร้อย แรงบอกวะลองดูดิ มาลองมาลองมาลองเหวียงตาย ท่าเหวียงทีเดียวครับได้อยู่ แล้วก็ท่าทุบทุบเข้าไปอ๋อท่านี้เป็นท่าหยิบ อ๋อกด C เป็นการหยิบไดโนเสาร์ขึ้นหลังได้แล้วก็เหวียงได้ อ๋อเป็นการขนพวกนั่นเอง เฮ้ยดีว่ะ ถือว่าค่อนข้างดีแต่เสียดายโดโดเล็กว่ะ โดโดเล็กน่าจะต้องเอาบอท ไอตัว Primal Fear ออกถึงจะเล่นได้นะครับ Primal Fear จริงๆแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์มันก็ไม่เกิดนะส่วนใหญ่ อุ้ยนี่ แปดพัน เดิมๆของมันที่มันให้มานี่ก็ฆ่าไททันได้แล้วนี่หว่า แต่ว่าตีนานหน่อย เออหุยเวลหกร้อยด้วย ทีนี้ถ้าอัดนี่โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยไก่งวงทีเดียวแน่นอน ตอนแรกกะว่าจะไม่เล่นแหละแต่โหดขนาดนี้ต้องเอาแล้วแหละ ขอลองไก่งวงหน่อยชกเข้าไปลอยกระเด็นมึง ไก่งวงอยู่ไหนมึง เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนเออหวดโอ้โหปิว หวดแต่ละตัวนี่ปิวทั้งนั้นกีก้ากีก้าอะไรก็เลือดไหลล้านชกเข้าไปเรียบร้อยครับ เหลือไก่งวงอีกตัวหนึ่งที่ต้องลองครับผมหรือไม่ก็ทีเล็กก็ได้ เพราะทั้งสองตัวนี้เลือดสามล้านทั้งคู่เดี๋ยวขอ speed หน่อยเว้ย speed สองร้อยหกสิบเป็นไงวะ โอ้ไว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 เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้โอ้โหเหวี่ยงหาย ไก่งวงไก่งวงเจอแล้วทุบเข้าไปอยู่เปล่าเอาหายเลยจมดิน <laughs> ตีทีจมดินเลยเอาละก็เอาเป็นว่า part นี้นะครับเราก็จบทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชื่นชอบนะกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับได้บอสมาสมปรารถนากันแล้วยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับผม